สวัสดีค่ะ พี่น้องสาววารินมาฮอดบ้านละจ้า ขนมจีนก็เสร็จแล้ว มาจ้ะมากินนำกันจ้า มาจ้าพ้อกันอีกแล้วพอไปแว่มาอีกละบาทเนี่ย ออกไปข้างนอกพ่อกะมาจ้า ขนมจีนเรียบง่าย ใส่ตามมีตามเกิดเนาะค่ะ กินเรียบง่าย ยกสวนมาไว้นี่ค่ะพี่น้อง อ่ะ มากินกัน มากินกันจ้ะ ใบมันปู ใบมันปู ใบมันปูจ้ะ อืม พันใบมันปูเนาะค่ะ อ่ะ อืม <laughs> ลูกไส้ อืม ไข่ตัว ว้ายตายกล่องลม อืม ผักอีตู มันต้องใส่น้ำแข็งมันจะได้ไม่หวานไงลูก กระถินริมรั้ว อืม แซ่บค่ะ เอามือเนาะค่ะ เนี่ยมือก็ส่งบ่ได้ ฮ้อน น้ำมันฮ้อน อืม สดน้ำ อืม น่ะพี่น้อง อืม อืม ใบหูเสือ กินมันเข้าไป เหน็บอยู่บ่ อืมใบหูเสือค่ะใบหูเสือค่ะกินซะเลย อืม สัดซะเลย อืม อืม กินหลับบ่น้อทั้งหุ่นกินหลับบ่น้อ หืม ไม่มันปูเปิดเปิดง่ายไอ้ปลูกง่ายง่าย อืม ขออนุญาตเด้อค่ะ มื้อนี้ซื้อของเล่นมาให้เพิ่นแห่น โอ้ยจะเป็นดีหลายเพิ่นบ่กวนพุ่นนอนแห่นอยู่พุ่น มาจ้ะ อือ เดี๋ยวสาวริน ขอเติมน้ำแน่ อือหือ อือ อือหือ เบิดกันสาวรินลืมใส่พริกป่น อือ มื้อนี้น้ำยามันร้อนหุตะลงจากเตา อืมต่อไปก็เป็นอุ้ยลืมเก็บผักติ๋วเนาะ ลูกไปเก็บผักติ๋วมาแน่ลูกอยู่หน้าบ้านอืม อืม ใบผักตูมใบผักตูม โอ้ยหอมโพดโพ อืมอันนี้ใบผักตูม อืม อืมผักตูม อืม อืม อิหยังล่ะบัดนี้อืม พูน สาวรินมาจากข้างนอก ปั่นจักรยานไปเจ็ดร้อยเมตรอืม ไปซื้อของ การแพทย์ มาค่ะปั่นเข้ามา บาดโธ่ บ่รอรี่ น้ำยาก็เฮ็ดไว้จะเช้าล่ะ สาวรินก็เลย หิวยางคักเลย นะสาวรินเป็นคนบ่กินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะ กินข้าวอยู่บ้านหิวจังใดก็อุ้มท้องมา แต่ว่าก็บ่ ต้องสงสัยเด้อค่ะพี่น้องสาวรินติดกล้วยไปในกระเป๋า มาจากลูกชิ้นปลา อืม ข้ามตาตี อืม พี่น้องสาวรินจะให้แอบเบิ่ง น้องบัดดี้เด้อค่ะ ซื้อแนวมาให้เป็นแหนนะค่ะ แอบเบิ่งเนาะ สบายฉันละ อืม คำตาตี ตาทอไข่ห่าน อืม ปลากระทินดิ้มลวกพี่น้อง มันอ่อนอวยสวย อ่อนซะเหลือเกิน ไม่ ว่าสิจะแข้งสวย มา อืม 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 อ่อนอวยสวย เธอจ๋า อืม สดน้ำโอ้หน้ากล่องคือบ่ชัด อือหือ อืม อืม พ่ออย่าเล่ม เสียดายตัดเอาอันโค่นมันพูดแล้วอืม อหย่างอ่ะ เฮ้ยไอ้ใบชะอม บ่ให้เสียของเก็บมาอืม อืม กินทุกอย่างเสียดายเก็บมาแล้วบ่จิ้มบ่ทุ่ม อือหือ แซ่บโพดโพ อืม พูนมันเหลือเมื่อวาน แล้วเดี๋ยวตกสักหน่อย สาวลินใส่กับปุ่นจับเดียวพี่น้องบ่ใส่หลายสาวลินเน้นผักปุ่นจับเดียวน้ำเจงเงิง น้ำหลายๆ อืม บ่เผ็ด ใครมากเผ็ดเติม พริกเอา อืม อืม ไปทั้งใดเปลืองน้ำแกงตัว อืม ไปอยู่ใส่กับสดแตน้ำแกง อืม สองคำ ขอสองคำ อืม อืม อ่า อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อนผมดาดบาดนะอืม ที่มันห้องแล้วมันฮ้อน ว่าเขาลงจากเตา อืม ตัวจ๋า อืม อิ่มแล้วพี่น้อง อืมผัก อืมผัก เก็บเอาอยู่สวนนี่แหละค่ะ อืม ว่ามันกินเบิดเลยนะ อืม อีกสองข้ามเบิดถ้วย อืม ไปเขาก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ไปก่อนจ้ะอืม เบิดถ้วยล่ะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ